ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมและผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลร่วมกับส่วนราชการและประชาชนในพื้นที่ ร่วมฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย โดยการฉีดล้างทำความสะอาด จัดเก็บสิ่งของเศษขยะ และสิ่งปฏิกูลต่างๆ ณ โรงเรียนป่าบอนต่ำ โรงเรียนอนุบาลป่าบอน และวัดป่าบอน ตำบลป่าบอน อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มอบผ้าห่มกันหนาวกองบัญชาการกองทัพไทย ในโครงการกองบัญชาการกองทัพไทยร่วมใจต้านภัยหนาว เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ผู้สูงอายุและผู้พิการที่ประสบภัยหนาวจำนวน 100 ผืน โดยมีผู้นำชุมชนให้การต้อนรับ และร่วมลงพื้นที่แจกจ่ายผ้าห่มกันหนาว ณ พื้นที่บ้านหนองหล่ม ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโครงการ 70 พรรษาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดไท้องค์ราชัน ดำเนินการให้การต้อนรับเกษตรกร ในพื้นที่ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ในการเข้ามาศึกษาวิธีการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษ เพื่อนำความรู้ไปดำเนินการประยุกต์ใช้ และขยายผลต่อให้กับครอบครัว ณ โรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการ 70 พรรษา ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ